สวัสดีค่ะสาวๆถ้าพูดถึงแอปพลิเคชันที่มาแรงสุดๆในช่วงนี้ คงหนีไม่พ้น TikTok เพราะในนั้นมีวิดีโอหลากหลายแนวให้ชม จึงไม่แปลกที่จะมีอินฟลูเอนเซอร์หรือดาวประจำ TikTok เต็มไปหมด ที่สำคัญ พวกเขาและเธอเหล่านั้น สามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองเป็นกอบเป็นกำ ไม่แพ้พวกเซเลบ ดาราดังๆเลยนะ แต่ละคนจะรวยเวอร์เบอร์ใหญ่ขนาดไหน พร้อมแล้วก็ไปเผือกกันเลยจ้า แซคคิง หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบมายากลต่างๆ คงต้องคุ้นหน้าคุ้นตาดาวเด่นอย่างแซคคิงกันบ้างแน่ๆ เพราะเขามักจะแสดงกลที่ผสมกับเทคนิค visual effect สุดเหลือเชื่อ ให้ได้ชมกันอยู่เป็นประจำ และด้วยความแจ่มว้าวจนอ้าปากค้างนี่เอง ทำให้เขามีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 58 ล้านคน แต่ละคลิปมียอดไลค์เฉลี่ยหลักแสนไปจนถึงล้านต้นๆ คนชอบเยอะขนาดนี้ แต่ละคลิปจึงสร้างรายได้ให้เขาเริ่มตั้งแต่ 700,000 บาท ไปจนถึง 1.2 ล้านบาท นี่แค่ส่วนหนึ่งนะ เพราะเขาก็มีช่องบน YouTube เป็นของตัวเองเช่นกัน ทำให้ตอนนี้เขามีรายได้สุทธิมากกว่า 90 ล้านบาทเลยล่ะค่ะ เบรนท์ ริเวล่า หนุ่มคนนี้ถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ดังแทบทุกช่องทางจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube หรือแม้กระทั่ง IG ก็มีแฟนคลับตามสนับสนุนมากมาย จึงไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลแห่งแอป TikTok ด้วยความทะเล้นขี้เล่นของเขาที่สื่อออกมาในแต่ละคลิปทำให้ตอนนี้มียอดผู้ติดตามไปแล้วกว่า 37 ล้านคน แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำเอามัน เป็นแหล่งรายได้ของเขาเลย แม้แหล่งข่าวจะไม่ได้เปิดเผยว่าจริงๆแล้วได้เงินเท่าไหร่ คาดว่าอย่างน้อยๆ ก็ 400 ล้านบาทเป็นต้นไปจากทุกช่องทางที่กล่าวมา จนกลายเป็นหนึ่งในเศรษฐีอายุน้อยที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียว แต่ก่อนจะเป็นลมกับยอดเงินในบัญชีของเขา เราไปดูคนต่อไปก่อนดีกว่าค่ะ อดิสันเล ดาว TikTok สาวสวยอดิสันเลวัย 19 ปี ผู้โด่งดังมาจากการเต้นและลิปซิงค์เพลงต่างๆ ได้ติดอันดับหนึ่งในรายชื่อดาว TikTok ที่มีรายได้สูงสุดเป็นอันดับที่ 7 ของนิตยสาร Forbes และมีผู้ติดตามมากถึง 54.2 ล้านคน ซึ่งสาวอดิสันทำรายได้ขั้นต่ำในการลงวิดีโอ หรือต่อการโพสต์หนึ่งครั้งเป็นเงินราว 30,000 ถึง 60,000 บาท สูงสุดประมาณ 1.3 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับสปอนเซอร์ เลยทำให้ปีหนึ่งเธอทำเงินได้มากถึง 150 ล้านบาท และได้ข่าวแว่วๆว่านางซุ่มทำแบรนด์เครื่องสำอางชื่อไอเทมด้วยนะ โอ้โห รายได้ดีระดับน้องๆดาราหลายคนเลยทีเดียว ขออนุญาตอิจฉาหน่อยจะผิดไหมคะเนี่ย ลอเรนเกรย์ คนนี้ต้องบอกก่อนว่าเธอดังมาตั้งแต่ก่อนจะมี TikTok ซะอีก เพราะเคยเป็นดาวในแอป Musical.ly ที่ภายหลังมารวมเป็นแอปเดียวกัน และก็มาเป็นดาว TikTok อีกรอบ จึงไม่แปลกที่จะมีรายได้สุทธิในปัจจุบันสูงถึง 90 ล้านบาท และมีเงินเข้ากระเป๋าจากการโพสต์คลิปให้กับแบรนด์ต่างๆเกือบ 6 ล้านบาทต่อ 1 โพสต์ นอกจากนี้ลอเรนยังสร้างรายได้จากช่องบน YouTube ของตัวเอง รวมไปถึงมุ่งเดินทางสายดนตรี โดยเซ็นสัญญากับทาง Virgin Records กับ Capitol Records และทำแบรนด์จิวเวลรี่ชื่อ And Always เป็นของตัวเองด้วย นี่สินะที่เรียกว่าสวย รวย และเก่งมาก กิมเมอร์โครส หากสาวๆ คนไหนชื่นชอบหนุ่มหล่อแต่นิสัยตลกแล้วก็ เราขอแนะนำให้รู้จักกับดาว TikTok กิมเมอร์โครสหรือกิลโครสกันค่ะ ถึงภายนอกจะทะเล้นขี้เล่นไปนิด แต่ตัวจริงรวยนะจ๊ะ แค่โพสต์เดียวเขาก็ได้เงินเข้ากระเป๋าแล้วประมาณ 3.3 ล้านบาท โดยวัดจากยอดผู้ติดตามและการมีส่วนร่วมต่างๆ ด้วยความที่เป็นคนหล่อแต่เน้นไปทางสายฮาจึงทำให้วิดีโอของเขาเป็นที่นิยมในบรรดาแฟนๆและมีผู้ติดตามแล้วกว่า 32 ล้านคน ถือเป็นคนที่เข้ามาเล่น TikTok และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากอีกคนหนึ่งเลยทีเดียว เอาเป็นว่าช่วงนี้ใครเหงาๆไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ ลองเข้าไปดูคลิปของเขาได้นะ ชาลีเดเมลิโอ ตอนสาวๆอายุ 16-17 ปี อาจจะคร่ำเคร่งกับการเรียน หรือไม่ก็สนุกกับการเมาท์มอยกับเพื่อนสาว แต่ชาลีเกรซเดเมลิโอเธอกลายเป็นดาว TikTok สุดฮอต จากคลิปเต้น cover และ lip sync ผู้มีรายได้มากถึง 900,000 บาท ถึง 1.5 ล้านบาทต่อโพสต์ ธรรมดาซะที่ไหนนะจุดนี้ หลังจากเปิดตัวช่องในเดือนพฤษภาคม 2019 และลงคลิปต่างๆที่กล่าวมาทำให้เธอดังระเบิด มียอดผู้ติดตามเป็นจำนวนมากภายในเวลาไม่กี่เดือน ยังไม่พอ ได้มีการเซ็นสัญญากับเอเจนซี่ชั้นนำ จนมีงานโฆษณาเข้ามาตลอด สร้างรายได้ให้กับเจ้าตัวเป็นกอบเป็นกำ เรียกได้ว่าปังสุดฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะทุกคน เจเดนโครส มาที่อีกหนึ่งหนุ่ม TikTok star เจเดนโครส ผู้ฮอตฮิตสุดๆ เขาสร้างชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักจากวิดีโอเกี่ยวกับตลกหลากหลายรูปแบบ ทั้งผาดโผนและสนุกสนาน หรือง่ายๆ คือเป็นคนหล่อสายฮานั่นเอง ใครที่ได้ดูวิดีโอที่เขาทำต่างต้องกดไลค์ กดแชร์ จนตอนนี้มีผู้ติดตามไปแล้วกว่า 23 ล้านคนอ้อเห็นฮาฮาบ้าระห่ำแบบนี้ แต่ละวิดีโอที่ปล่อยออกมาไม่ได้ไก่กานะจ๊ะ สร้างเม็ดเงินเข้าบัญชีเขามากกว่า 600,000 บาทต่อโพสต์ จนตอนนี้มียอดทรัพย์สินสุทธิอยู่ที่ราวๆ 45-165 ล้านบาท แหมเห็นทำอะไรระห่ำไม่ซ้ำใครแบบนี้ เศรษฐีตัวจริงนะจ๊ะบอกเลย ดิกซี่เดเมลิโอ ใครที่ติดตามสาวชาลีเดเมลิโอ น่าจะเคยเห็นสาวดิกซี่ผ่านตากันมาบ้างแน่ๆ ใช่แล้ว เพราะทั้งคู่เป็นพี่น้องกันค่ะ และความดังก็แทบจะไม่ต่างกันเลย เนื่องจากดิกซี่เองก็มีผู้ติดตามมากกว่า 50 ล้านคน ซึ่งส่วนมากคลิปที่ลงก็จะเป็นการเต้นน่ารักน่ารักไลฟ์สไตล์สนุกสนุกจากการใช้ชีวิตใน LA ด้วยบุคลิกที่สดใส โดดเด่น จึงไปเข้าตาแบรนด์ต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คือมอร์ฟี่ที่ดึงสองพี่น้องเดมิลิโอมาร่วมออกคอลเลกชันมอร์ฟี่2ด้วย แม้จะไม่มีข้อมูลบอกว่าสาวดิกซี่ทำเงินได้เท่าไหร่ แต่คาดการณ์ว่ารายได้ของเธอน่าจะอยู่ที่ราวๆ100 ล้านบาทเป็นต้นไป นี่แค่ประมาณเท่านั้นนะ ถ้านับกันจริงๆ คงจะรวยเวอร์จนอิจฉากันไม่ไหวอะจ้า Baby Ariel ดาว TikTok อย่าง Baby Ariel หรือ Ariel Martin เป็นบุคคลแรกที่มียอดผู้ติดตามมากกว่า 20 ล้านคนใน Musical.ly โดยเริ่มดังมาจากคลิปลิปซิงค์เพลงฮิตในช่วงนั้น กลายเป็นไวรัลและประสบความสำเร็จภายในเวลาไม่นาน ก่อนจะมาดังอีกครั้งใน TikTok ในนั้นมีทั้งลิปซิงค์เต้น และวิดีโอตลกๆ จนมีผู้ติดตามมากกว่า 35 ล้านคน โดยในหนึ่งโพสต์ สร้างรายได้ให้เธอมากถึง 4.5 ล้านบาท จนตอนนี้มีทรัพย์สินสุทธิสูงถึง 180 ล้านบาท โอ้ย ทำงานกี่ชาติถึงจะได้แบบนี้บ้าง ว่าแล้วก็ขอไปนอนก่อนดีกว่า อย่างน้อยก็ขอรวยในฝันก็ยังดีนะ กรอก บูลักออสเดเมีย เชฟจากตุรกีผู้มีชื่อเสียงที่สุดใน TikTok บูลักออสเดเมีย หรือ CCN บูลัก เป็นที่รู้จักจากการโพสต์วิดีโอการปรุงอาหารอย่างประณีตและไม่เหมือนใคร เพราะเขาเน้นความใหญ่ยักษ์เป็นหลัก มีเอกลักษณ์อยู่ตรงที่เวลาทำอาหารจะยิ้มตลอดเวลา สายตาจ้องไปที่กล้องตลอด ไม่มีการมองส่วนผสมในมือเลยด้วยซ้ำ ทำให้เชฟธรรมดาธรรมดากลายเป็นเซเลบในโลกออนไลน์ไปโดยปริยาย สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำทั้งบน TikTok และ YouTube จนตอนนี้มีมูลค่าทรัพย์สินนอนรอในกระเป๋าแล้วถึง 330 ล้านบาท ส่วนใครที่อยากเห็นวิธีการทำอาหารแบบอื่นๆอีกแล้วก็ ไปติดตามกันได้ตามอัธยาศัยกันเลยค่ะ ลียาส อาลี หรือรู้จักกันในชื่อลียาส อาฟรีน ดาว TikTok หนุ่มหน้าใสวัย 18 ปีคนนี้ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา โพสต์คลิปได้ไม่นานก็มีผู้ติดตามมากกว่า 44 ล้านคน ส่งผลให้เขามีรายได้เข้าบัญชีมากกว่า 60 ล้านบาท และสร้างรายได้ต่อโพสต์สูงสุด 3.7 ล้านบาท โดยคลิปวิดีโอที่เขาลงส่วนใหญ่เป็นการลิปซิงค์เพลง และทำอะไรตลกๆ ซึ่งไม่แปลกที่จะเป็นที่นิยมของแฟนๆ ชนิดที่ว่าใครได้ดูก็ต้องกดไลค์ กดติดตาม ถือว่าสร้างสีสันให้คนดูได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้เขายังมีผู้ติดตามบนอินสตาแกรมมากกว่า 13 ล้านคน และบนช่อง YouTube กว่า 160,000 คนด้วย หล่อ รวย ปัง ดังระเบิดขนาดนี้ สาวๆ อย่างเราต้องไม่พลาดติดตามเขาแล้วนะคะ เบลล่าพอช สายโซเชียลมีเดียจะต้องเคยเห็นหน้าของ TikTok Star เบลล่าพอชจากคลิปไวรัล M to the B กันมาบ้าง และคงรู้สึกเหมือนแอดแน่ๆว่าคนอะไรน่ารักและมีเสน่ห์จังเลยอะแต่ละคลิปนี้เล่นหูเล่นตาเก่งมาก จนหนุ่มๆหลายคนคลั่งไคล้ไม่ไหวเลยจ้า แน่นอนว่าด้วยความสวยทะเล้น และเซ็กซี่ไปพร้อมๆกันทำให้ตอนนี้เธอมีผู้ติดตามบน TikTok แล้วกว่า 61 ล้านคน และหากพิจารณาจากอัตราการมีส่วนร่วม โดยเฉลี่ยของผู้ติดตามในแต่ละโพสต์ของเธอที่ 21.67%ค่าประมาณโดยเฉลี่ยของจำนวนเงินที่สาวเบลล่าได้รับจากการสนับสนุน ก็อยู่ที่ราวๆ 300,000 บาทเลยทีเดียว จอช ดิชาส หนุ่มสุด cute วัย 18 ปีคนนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคนดังมาจากแอป Musical.ly และมาดังต่อใน TikTok จากการ lip sync เพลงแรปและเต้น จนมียอดผู้ติดตามมากกว่า 20 ล้านคน และยอดไลค์รวมมากกว่า 1,000 ล้านไลค์ในโพสต์ต่างๆ นำไปสู่การทำงานร่วมกับแบรนด์ต่างๆ เช่น Reebok Cash App และ Crocs แน่นอนว่าดังเปรี้ยงขนาดนี้ เม็ดเงินที่ได้ต่อโพสต์จึงไม่ธรรมดา ราวๆ 300,000 บาทต่อโพสต์ และมีทรัพย์สินในกระเป๋าอย่างน้อย 46 ล้านบาทไปแล้วจ้า และเมื่อไม่นานมานี้ เจ้าตัวได้ประกาศว่าจะเบนเส้นทางไปลงคลิปในแอป Triller เพิ่มเติม ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยของข้อมูลบนโลกอินเทอร์เน็ต หากใครเป็นแฟนประจำของหนุ่มจอชแล้วก็ ลองไปติดตามกันได้นะคะ ไมเคิลเลอร์ เจ้าของบัญชีที่มีชื่อว่า Just Michael คนนี้ โด่งดังมาจากการเต้น challenge ต่างๆ ประชันกับเจสันเดรูโล รวมไปถึงคลิปออกแบบท่าเต้นใหม่ๆ หรือที่เรียกว่า choreography จนมียอดวิวเฉลี่ยอยู่ที่ 1-5 ล้านวิวต่อคลิป พร้อมกับยอดผู้ติดตามสูงกว่า 47 ล้านคน ด้วยตัวเลขที่เยอะจนน่าตกใจ ทำให้เขาสร้างเม็ดเงินมากมายจากการโพสต์ และจากแบรนด์ใหญ่ๆ มากมาย ส่วนรายได้จากการโพสต์วิดีโอบน TikTok คาดว่ารวมแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ 36 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่แทบจะไม่ต้องทำงานอื่นๆ ก็อยู่ได้สบาย เพราะมีแฟนๆ พร้อมจะสนับสนุนเขามากมายเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ